ถึงแม้ว่าคุณจะถูกหวยรางวัลที่1ถึง30 ล้านบาทนะครับ มันก็ไม่เท่ากับเงิน 1 ล้านบาทที่คุณสามารถที่จะหามันมาเองได้ด้วยตัวคุณเองครับ เพราะเมื่อไหร่ที่คุณใช้เงินก้อนนั้นหมดนะครับ มัน ก็จะทำให้คุณนั้นสามารถที่จะหาเงินก้อนใหม่มาได้เสมอนะครับ เพราะคุณรู้วิธีที่จะหามันมาแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่คุณถูกหวยรางวัลที่ 1 หรือคุณได้เงินมาแบบฟลุกๆนะครับ โดยที่คุณยังไม่มีความรู้หรือมีทักษะหรือมีปัญญาในการพัฒนาเงินหรือหาเงินก้อนนั้นมาได้เพียงพอนะครับ เมื่อไหร่ที่เงินหมดนั้นอาจจะเป็นทุกขลาภให้คุณได้นะครับ บางคนถึงอาจจะฆ่าตัวตายก็มีนะครับ แต่สิ่งที่จะทำให้คุณนั้นนะครับ มีความมั่งคั่งร่ำรวยยั่งยืนได้นะครับ คือการที่คุณเข้าไปเริ่มเรียนรู้หรือเริ่มพัฒนาตัวเอง หรือพัฒนาทักษะในการหาเงินนะครับ ตามที่คุณอยากจะได้นั่นเองนะครับ สิ่งนั้นถึงแม้ ว่าคุณจะใช้มันหมด ไปมากเท่าไหร่นะครับ มันก็สามารถที่จะกลับมาหาคุณได้เสมอนะครับ เพราะเมื่อไหร่ที่คุณพัฒนาทักษะหรือความรู้เพียงพอกับเงินก้อนนั้นแล้วนะครับ คุณจะสามารถที่จะหามันมาได้เสมอครับ ขอให้ทุกวันเป็นวันที่ดีของทุกคนครับ และยินดีกับทุกคนที่ถูกรางวัลด้วยครับ ผมโค้ชไดครับ ถ้าใครต้องการเรียนคอร์สออนไลน์สั่งรวยนะครับ ก็สามารถทัก inbox หรือสอบถามกันเข้ามาได้ครับ ขอให้ทุกวันเป็นวันที่ดีของทุกคนครับ ขอบคุณครับ